พระราชญาณวิสิทธิ์ เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดราชบุรีแห่งที่1และเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้มีเมตตามาบรรยายธรรมให้แก่ญาติโยมสาธุชน ที่ติดตามรับฟังเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ ช่วงนี้ขอเชิญท่านสาธุชนที่ติดตามรับฟังอยู่ทางบ้านทุกท่านมาตั้งใจ รับฟังคติธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชญาณวิสิทธิ์ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพครับ
ขอ เจริญสุขเจริญพร ญาติโยมสาธุชนผู้ฟังทุกท่าน และก็ผู้ชมด้วยนะ วันนี้เราก็ได้มาพบกันอีกเช่นเคยทุกวันอาทิตย์ ทาง สถานีวิทยุ กระจายเสียงของกรมอุตุนิยมวิทยา ในเวลา 9:30 น.ไปจนถึงเวลา 11 น.เป็นประจำ สำหรับ รายการในวันนี้ อาตมาจะเริ่มต้น ด้วย การปรารภ และอำนวยพรแก่ญาติโยมสาธุชน เนื่องในวาระดิถี แห่งปีเก่า ที่กำลังจะสิ้นสุดลง และ การเริ่มต้นชีวิตในปีใหม่ ต่อไป ใน วาระดิถี แห่งวัน สิ้นปีเก่า และเริ่มต้นปีใหม่ณ บัดนี้ อาตมาภาพ ขอตั้งสัตยาธิฐาน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ได้โปรด ดลบันดาลประทานพร ให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัย สัพพะอันตรายและอุปัตตวันตรายทั้งปวง จงเจริญรุ่งเรืองในพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกิจการงานโดยชอบ ขอจงมีอายุมั่นขวัญยืน มีแต่ความสันติสุข และสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วย มนุษย์สมบัติ ได้แก่ทรัพย์สมบัติรูปสมบัติคุณสมบัติและบริวารสมบัติ ให้เจริญถึงสวรรค์สมบัติและพระนิพพานสมบัติ มีมรรคสี่ผลสี่และนิพพานหนึ่ง ที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และที่เป็นบรมสุข อย่างถาวร สืบต่อไป ทุกท่านตลอดกาลนาน ญาติโยม สาธุชนผู้ฟังทุกท่านผู้ชมทุกท่าน แม้ ท่าน ที่มีจิตใจ เมตตา แผ่เมตตา ความปรารถนาจะให้ผู้อื่นเป็นสุข แผ่กรุณาปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตาพลอยยินดีที่ผู้อื่นได้ดี และ สูงสุดสุดท้ายก็คืออุเบกขา ความเป็นกลางวางเฉย เมื่อสัตว์โลกทั้งหลายถึงซึ่งความวิบัติ อันตนช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่ว เพราะฉะนั้นพรอันประเสริฐ จากผู้ที่มีเจตนาดี อย่างเช่นผู้มีอายุ ยืนนานหรือผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ และผู้ทรงคุณวุฒิ ทั้งชาติวุฒิ และวัยวุฒิ อีกทั้งพระสมณชีพราหมณ์ จะได้ ให้พร อันประเสริฐ มากน้อยเพียงไร แต่การที่ บุคคล ผู้รับพร จะถึงความสำเร็จได้อย่างสมบูรณ์นั้น ก็ขอเจริญพรให้ทุกท่านพึงทราบว่า ท่านจะต้องเป็นผู้ไม่ประมาท ในการ ดำเนินชีวิต ประจำวัน ด้วยสติปัญญาอันเห็นชอบ รอบรู้ในทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริง รอบรู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง แล้ว ปฏิบัติและตั้งตนอยู่แต่ในคุณความดี หลีกหนีความชั่ว กระทำจิตใจให้สงบให้บริสุทธิ์ผ่องใส นำไปสู่ปัญญาอันเห็นชอบ รอบรู้บาปบุญคุณโทษ รอบรู้ทางเจริญทางเสื่อมตามที่เป็นจริงยิ่งขึ้น นั่นก็คือ รอบรู้ในพระสัทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ดังนี้เป็นต้นเมื่อท่านเข้าใจอย่างนี้อย่างลึกซึ้ง ดีแล้วจงตั้งใจประพฤติปฏิบัติอยู่ในคุณความดี ไม่ประพฤติปฏิบัติอยู่ใน ความชั่วหรือบาปอกุศล ที่เรียกว่าความชั่วหรือบาปอกุศล ที่จะให้ผลเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน ก็เพราะ ประมาท ขาดสติสัมปชัญญะ รู้ว่า ความประพฤติปฏิบัติที่ผิดศีลผิดธรรม และติดอยู่ในอบายมุขทั้งปวงนี้เป็นโทษ ก็พากันหลงผิด ถ้าจะกล่าวธรรมดาก็คือเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นความชั่วเป็นความดี เช่นประพฤติผิดศีลผิดธรรม ติดอยู่ในอบายมุขต่างๆเช่นเป็น นักเลงสุรายาเสพติด เป็นนักเลงผู้หญิงผู้หญิงเป็นนักเลงผู้ชายหมกมุ่นอยู่ในกาม เหล่านี้เป็นต้นตลอดทั้งนักเลงการพนัน นี้เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความเสื่อม เป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนได้ ตลอดไปถึง การติดดูการละเล่นการติดเที่ยวกลางคืนการคบคนชั่วเป็นมิตรและความเกียจคร้านในการงาน เหล่านี้ก็ชื่อว่าอบายมุขปากทางแห่งความเสื่อมเสีย และยิ่งถ้าปฏิบัติ หรือประพฤติผิดศีล ผิดธรรม เช่นมักเสพสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นต้น เหล่านี้ทำให้ สติสัมปชัญญะรู้ผิดชอบชั่วดีนั้นมลายหายไปสิ้น ก็จะพลอยให้เห็นกงจักรเป็นดอกบัวดังที่โบราณท่านว่า เมื่อหลงประพฤติผิดไปแล้วแน่นอนต้องได้รับโทษความทุกข์เดือดร้อน แม้อย่างการขับรถขับราก็เหมือนการดำเนินชีวิต การขับรถขับรานั้นถ้าประมาทขาดสติสัมปชัญญะ ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ ประมาทอยู่ หรือเสพยาเสพติดเช่นมึนเมา ต่างๆแล้วขับรถขับราเป็นต้นด้วยความประมาทอย่างนั้น แน่นอนล่ะ การขับรถขับรานั้นก็เสี่ยงต่ออุบัติภัยอุบัติเหตุอาจจะถึงชีวิตหรือถึงพิกลพิการหรือวิบัติเสียหายได้ เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิต ก็เหมือนกับการขับรถขับรา ถ้าไม่ประมาท มันรำลึกเสมอว่าทางเสื่อมบาปบุญคุณโทษเป็นอย่างนี้แล้วงดเว้นเสีย ปฏิบัติอยู่แต่ในคุณความดีมีศีลมีธรรมแล้ว ย่อมถึงความเจริญและสันติสุขด้วยกันทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปฏิบัติตาม หลักเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นแนวทางดำเนินชีวิตที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเน้นอยู่เสมอ นั่นตรงกับหลักทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ข้อปฏิบัติให้ถึงความเจริญและสันติสุข คืออุฏฐานสัมปทาความถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรในการประกอบสัมมาอาชีวะ อารักขสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ที่ทำมาหาได้โดยสุจริตให้ใช้ได้นานๆกัลยาณมิตรตารู้จักคบคนดีเป็นมิตร และสมชีวิตตารู้จักใช้สอยทรัพย์ที่ทำมาหาได้โดยสุจริต ด้วย การรู้จักใช้ พอเหมาะพอดีกับรายจ่าย ไม่ให้เกินรายจ่ายไม่ให้แร้นแค้นนักและไม่ให้ฟุ่มเฟือยนัก เมื่อทำได้อย่างนี้การดำเนินชีวิตถึงความเจริญและสันติสุข ตามคำอำนวยพรนี้ทุกประการ จึงขอญาติโยมสาธุชน จงมีแต่ความ สันติสุขและสวัสดีตลอดกาลนานเทอญเจริญพร ทีนี้ก็ มาถึงรายการของเรา ในเบื้องต้นในวันนี้นี่หลายเวลามาแล้ว อาตมาได้กล่าวถึง การปฏิบัติธรรม ตามพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า ถ้าจะว่าตามพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าหัวใจพระพุทธศาสนาแท้ๆ ก็คือการศึกษาหลักธรรม ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรไว้ อย่างถูกต้อง แล้วก็พูดอยู่เสมอ ว่าพระองค์ตรัสรู้พระอริยสัจสี่ ความจริงอย่างแท้อย่างประเสริฐสี่ประการในเรื่องของความทุกข์ พระองค์ทรงเห็นตลอดหมด ทรงเห็นแจ้งตลอดหมด ในคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะเมื่อ 2,593 ปีที่ผ่านมา ที่ เมื่อก่อนแต่ที่จะได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้า ในยามต้นแห่งราตรี ทรงบำเพ็ญสมณธรรมถึงบรรลุ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติย้อนหลังได้ นับภพนับชาติไม่ถ้วน ทรงเห็นทะลุปรุโปร่งว่าสัตว์โลกต่างเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารจักร ไปสุคติภพคือภพภูมิที่ดีเช่นไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทพยดาเป็นพรหมเป็นอรูปพรหมในอรูปโลก อย่างนี้ก็มีแต่มีน้อย ไปทุกขติภพเช่นไปเกิดเป็นเปรตบ้างสัตว์นรกบ้างอสุรกายบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างมีมากต่อมากนัก พระองค์ทรงเห็นตลอดทรงสลดพระทัย นี่อาตมากล่าวเสมอเพื่อเตือนทุกท่านให้ทราบว่าการเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละเป็นทุกข์ ในเบื้องต้น และเวียนว่ายตายเกิดไปเกิดในที่ดีบ้าง ไปเกิดในที่ไม่ดี ไม่เจริญเต็มไปด้วยความทุกข์เดือดร้อน นี่มากต่อมาก เพราะอะไร ในยามกลางแห่งราตรี พระมหาบุรุษ ก็ได้บรรลุ วิชาที่สองชื่อว่าจุตูปปาตญาณ ญาณอย่างรู้จุติปฏิสนธิของสัตว์ว่าสัตว์โลกทำกรรมอย่างไรอย่างไร ดีบ้างชั่วบ้างได้รับผลกรรม เป็นความสุข หรือเป็นความทุกข์ไปตามกรรม แล้วกรรมดีหรือกรรมชั่วนั้นก็ยังเป็นชนกกรรมนำให้ไปเกิดในภพภูมิต่างๆตามกรรม ถ้ากระทำไม่ดีเช่นประพฤติผิดศีลผิดธรรม หรือติดอยู่ในอบายมุข มากๆเข้า กรรมไม่ดีเหล่านั้น ยังเป็นชนกกรรมนำให้ไปเกิดในทุกขติภูมิ นับภพนับชาติไม่ถ้วน ซึ่งอันนี้สัตว์โลกทั้งหลาย มองไม่เห็น มองไม่เห็น แต่พระองค์ทรงเห็นแจ้งด้วยจุตูปปาตญาณ และ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณระลึกชาติได้เป็นเบื้องต้น ญาณอย่างรู้จุติปฏิสนธิของสัตว์เป็นเบื้องกลาง และก็ทรงเห็น ชัดเจนว่าสัตว์โลกใดทำกรรมดี คือเป็นผู้มีศีลมีธรรม เป็นผู้เว้นจาก กายทุจริต ประพฤติปฏิบัติอยู่แต่ในกายสุจริต กายทุจริตคือเจตนาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เจตนาประพฤติผิด เจตนาในการลักช่อกบฏคดโกง คอร์รัปชัน และ เจตนาประกอบอาชีพทุจริต เช่นอาชีพ ในการผลิตการจำหน่ายจ่ายแจกสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ผลิตจำหน่ายจ่ายแจกยาพิษอาวุธยุทโธปกรณ์สำหรับประหัตประหาร กัน นี่เรียกว่ามิจฉาอาชีวะ เป็นอาชีพทุจริต เป็นอาชีพที่ไม่ดี และประพฤติผิดในกาม และถ้าว่าถึงขั้นสัมสนในกามแล้วนั่นเรียกว่าอบายมุข ปากทางแห่งความเสื่อมเสีย นี่ความประพฤติเหล่านี้เป็นความประพฤติไม่ดีทางกายเรียกว่าทุจริตทางกาย แต่พระพุทธองค์ตรัสไว้เพียง3ข้อ ที่ทรงเรียกว่า อกุศลกรรมบท ทางปฏิบัติหรือข้อปฏิบัติที่ ไม่ดี แต่ว่าส่วนอบายมุขนั้นแยกออกไปต่างหาก เรียกว่าอบายมุขปากทางแห่งความเสื่อมเสียแต่รวมเบ็ดเสร็จก็เป็นความประพฤติไม่ดีด้วยกันทั้งนั้น ให้ผล หนักเบา มากน้อยตามส่วนแห่งน้ำหนักของความประพฤติปฏิบัติที่ไม่ดีนั้น โดยเหตุคือเจตนาความคิดอ่าน ด้วยความหลงผิดเรียกว่าอวิชชาหรือโมหะหลง ไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง ถ้ามีน้ำหนักมากก็ผลหรือโทษ ที่จะได้รับก็มาก มีน้ำหนักมากแล้วก็นาน นับภพนับชาติไม่ถ้วนทีเดียว นี่กล่าวแต่เฉพาะกายทุจริต วจีทุจริต นั่นกล่าวคำโป้ปดมดเท็จ กล่าวคำโป้ปดมดเท็จ คำไม่จริง นะ ตลอดไปถึง การให้ร้ายป้ายสีผู้อื่น ให้เขาเสียหาย ตลอดไปถึงการบิดเบือนความจริง เพื่อประโยชน์ตน ให้คนหลงผิดเพื่อประโยชน์ตน นี่คำโป้ปดมดเท็จ นะ กล่าวคำหยาบคายนั่นด่าทอนินทาว่าร้าย แล้วก็คำยุให้รำตำให้รั่ว ยุแยกเขาแตกสามัคคี แล้วกล่าวคำเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ เพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระนี่แปลว่าพูดไม่มีสาระ รวมตลอดไปถึงการสอน ชี้แนะแนวทางความประพฤติปฏิบัติ ที่ผิดจากทำนองคลองธรรม สิ่งที่เป็นบาปก็ว่าเป็นบุญ สิ่งที่ว่าเป็นคุณก็ว่าเป็นโทษ เพราะความหลงผิดตัวเอง และคำว่าเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระนี่รวมตลอดไปถึงนะ แม้แต่ผู้ศึกษาปฏิบัติธรรมแล้ว ชอบโอ้อวด ในคุณวิเศษของตน ตลอดไปถึงชอบพยากรณ์ต่างๆอย่างโน้นอย่างนี้ อันนี้ญาติโยมสาธุชนของเราให้รู้ไว้ด้วยนะ แม้ปฏิบัติได้รู้ได้เห็นบ้างก็อย่าทะนงตัวว่าเก่งแล้ว เที่ยวพยากรณ์ให้คนนั้นคนนี้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ตราบใดยังไม่เป็นพระอรหันต์นะ อย่าไปหลงตนเองว่าตนเก่งมีญาณทัศนะดีเด่นแล้วนะ เปรียบเหมือนน้ำในกระบอกเนี่ยถ้ามันเต็ม คุณธรรมมันดีเนี่ย เขาจะเงียบ เขาว่า น้ำในกระบอกนี่ถ้ามันเต็มเนี่ยแม้จะกรอกมันก็ไม่ค่อยจะดัง แต่ไอ้น้ำในกระบอกมันมักจะพร่อง มันยังไม่เต็มมันยังพร่องอยู่เนี่ย บางทียังไม่ทันจะขยอกเลยมันดังซะก่อนนะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งอยากดังนะโยม นี่ก็เหมือนกันนี่แหละเพ้อเจ้อ เหลวไหลไร้สาระ บางคนเนี่ยพอนั่งไปเห็นอะไรหน่อยก็ชอบพยากรณ์ชอบเอามาพูด ถูกจริงหรือเปล่าตรงจริงหรือเปล่าญาณทัศนะเป็นพระอรหันต์หรือยัง ถามตัวเองก่อน ถ้ายังแล้วอย่าพูด เพราะพูดแล้วมันผิดมันบาปที่ตัวเองนั่นนะ และบางทีไปก่อความยุ่งยากใจแก่ผู้อื่นอีกด้วย เพราะฉะนั้นในวัดเราเนี่ยนะ จึงมีนโยบายว่าห้ามพยากรณ์ พระปฏิบัติเขารู้อะไรต่ออะไรเยอะเขานิ่งเงียบเขาไม่พูด แต่บางทีโยมชอบพูด บอกซะก่อนนะ ว่ามีโทษ เพราะฉะนั้น คนที่มีคุณธรรมสูงเขาไม่พูดมากหรอก เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นนี่แหละวาจาเพ้อเจ้อ เหลวไหลไร้สาระ ระวังให้ดี เพราะฉะนั้นในพระวินัยพุทธบัญญัติ ถ้าอวดอุตริมนุสธรรมอันไม่มีในตน พระภิกษุรูปนั้นปาราชิกเลย แต่ถ้า อวดอุตริมนุสธรรมอันมีในตน แก่ พระภิกษุเสมอกัน มีในตนนะ แน่นอนแล้วนะ บอกแก่พระภิกษุด้วยกันเนี่ย ยังต้องอาบัติ ปาจิตตี อาบัติปาจิตตีนะเหาะเหินเดินอากาศได้บอกเพื่อนพระภิกษุ ยังต้องอาบัติปาจิตตี นี่ถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้น อันนี้ข้อนี้ขอให้เข้าใจไว้ว่า ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเพราะฉะนั้นอย่าได้โอ้อวดไป เดี๋ยวป๋าเข้าใจผิดหรือเปล่า ฮะ มาใกล้ๆหน่อยดิ มันเดี๋ยวมาไงนะ ขออภัยนี่แหละถึงงงนิดนึงเมื่อกี้เมาหมัดไปหน่อยต้องขออภัยญาติโยมนะ สำหรับพระภิกษุ ที่ ทรงคุณวิเศษจริง มีอุตริมนุสธรรมคือคุณธรรมอันยิ่ง เช่นได้ฌานได้สมาบัติจริงบอกพระภิกษุด้วยกันก็ ไม่เป็นไร แต่บอกอนุปสัมบัน คือผู้ที่ ยังไม่ได้บวชเป็นพระภิกษุ เช่นบอกแก่สามเณรแก่ญาติโยมยังต้องอาบัติปาจิตตีนี่ต้องขออภัยที่เมื่อกี้กล่าวผิดไปนิดหนึ่ง นะ นี่พระนะพระคุยกับพระบอกพระกัน มีจริง บอกกันก็ปลอดภัย ใช้ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าบอกอนุปสัมบัน คือ ผู้ที่ มิใช่เป็นพระภิกษุ เช่นบอกแก่สามเณรบอกแก่ญาติโยม อย่างนี้ ถ้า บรรลุอย่างนั้นจริง แล้วบอกยังต้องอาบัติปาจิตตี แต่ถ้าบรรลุไม่จริง แล้วอวดอุตริมนุสธรรมอันไม่มีในตน เป็นปาราชิก นี่ต้องเข้าใจอย่างนั้น มีอยู่ในพระวินัยพุทธบัญญัติ เพราะฉะนั้นอันนี้ขอให้ เข้าใจให้ดี นะอันนี้อยู่ใน การกล่าววาจาเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ ในวัดเราจึงต้องห้าม นะโยมอาจจะบางท่านอาจจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติไปแล้วรู้อะไรเห็นอะไรเนี่ยเขาเฉย เขาไม่พูดหรอกถ้าเขาจะพูดเขาก็จะพูดกับญาติโยม เขาจะพูดกับครู บอกกับครูและครูจะได้บอกว่าไอ้นี่จริงไม่จริง นะแล้วควรจะทำอย่างไร อย่าได้ไปพูดทั่วๆไปนะไม่ดี เพราะฉะนั้นที่นี่เราจะไม่มีการพยากรณ์ใครมาถามหวยถามอะไรไม่ต้องมาถามหรอก เราไม่ดูให้ใครทั้งนั้นและไม่เกี่ยวด้วย การปฏิบัติธรรมเป็นไปเพื่อชำระกิเลสเหตุแห่งทุกข์อย่างเดียว เพื่อเจริญปัญญาเห็นแจ้งในสภาวธรรมและในอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริงอย่างเดียว นี้กล่าวแต่วาจาทุจริต แต่ถ้าเป็นมโนทุจริต นี่เป็นประการที่สาม จิตใจเต็มไปด้วย อภิชาความเพ่งเล็งคือโลภจัดเห็นแก่ตัวจัด ตลอดไปถึง การ เต็มไปด้วย ราคะ นี่ ก็จัดเป็นมโนทุจริต แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งโกรธพยาบาทอาฆาตจองเวร นี่ก็เป็นมโนทุจริต และหลงไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริงก็เป็นมโนทุจริต ทั้งสามประการคือกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตนี่พระพุทธเจ้าตรัส ว่าเป็นอกุศลกรรมบท ปฏิบัติเองก็ดีชี้แนะให้ผู้อื่นปฏิบัติก็ดี ยกย่องยินดีที่ผู้อื่นปฏิบัติก็ดี ล้วนแต่ไม่ดีทั้งสิ้น ให้เลิกละเสีย แล้วกลับปฏิบัติอยู่ในกุศลกรรมบท กายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริต กายสุจริตก็ ไม่เจตนาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ด้วย มีจิตใจเปี่ยมด้วยพรหมวิหารธรรมเมตตากรุณาต่อกันเห็นอกเห็นใจกันไม่คิดประหัตประหารกัน ประกอบแต่อาชีพสุจริตมีการเสียสละการให้ทานบ้าง เพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้อื่น เป็นผู้มีความสันโดษในคู่ครองของตน ไม่มักมาก รู้จักสำรวมในกาม นี่ดังนี้เป็นต้น วจีสุจริตกล่าวแต่คำจริง กล่าวแต่คำอ่อนหวานสุภาพ และกล่าวแต่คำประสานไมตรี และเป็นวาจาที่ดีเป็นสุภสิทธิ์ เป็นวาจาที่มีสาระประโยชน์ และมโนสุจริต ไม่โลภจัดไม่ราคะจัด ไม่โกรธพยาบาทอาฆาตจองเวรไม่หลง ไม่หลง ว่า คือไม่หลงคือรู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง อย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นมโนสุจริต ดังนี้เป็นต้น ท่านทั้งหลายเมื่อประพฤติปฏิบัติได้อย่างนี้ ก็ดำเนินชีวิตไปในทาง เจริญและสันติสุขได้ นี่เป็นพื้นฐานนะ เป็นเพียงพื้นฐานนะ ละเว้นกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตปฏิบัติอยู่ในกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต เลิกละอบายมุขทั้งปวง ไม่เกี่ยวข้องด้วย และประพฤติปฏิบัติ อยู่ในคุณความดีข้ออื่นๆซึ่งเมื่อกี้ได้กล่าวแล้ว ประโยชน์สุขในปัจจุบันว่าขยัน ประกอบสัมมาอาชีวะ รู้จักรักษาทรัพย์ที่ทำมาหาได้โดยสุจริต ให้ใช้ได้นานๆรู้จักคบคนดีเป็นมิตรอย่าหลง ไปคบคนชั่วเป็นมิตร และ รู้จักใช้สอยทรัพย์ที่ทำมาหาได้โดยสุจริต อย่าให้แร้นแค้นนักอย่าให้ฟุ่มเฟือยนักดูงบประมาณให้ดีจัดสรรงบประมาณให้ดีปฏิบัติได้อย่างนี้ชีวิต เจริญและสันติสุขด้วยกันทุกคน และถ้าทำดียิ่งขึ้นไปถึงเป็นเศรษฐีได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงย่อ พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่าอุอากาสะว่าเป็นหัวใจเศรษฐี ท่องไว้เป็นประจำและปฏิบัติตามพระสัทธรรมนี้มีสิทธิ์เป็น เศรษฐีได้ทุกคน เอาล่ะช่วงนี้เป็น ช่วงพักให้ทางสถานี เขา ออกข่าวรายการนะ